เล่นน้ำนอนน้ำเย็นสบายเลยเนาะแต่เช้า บางตัวก็ลอยไปไกล พาลูกลอยน้ำดูลูกน้อย ลูกน้อยตัวเผือกๆนั่นพี่น้องเกาะแม่ไปนะมุดหอดน้ำนั่นขึ้นหลังแม่พี่น้อง ขึ้นหลังแม่ไปเพราะว่าน้ำลึกเห็นบ่ตัวเผือกๆนั่นพี่น้อง นู่นลอยไปล่ะ อยู่ไกล อันนี้คือจิลูกตัวนี้บ่นี่ร้องหาแม่อยู่เมื่อกี้นี่ <laughs> น่ารักดีเนาะตัวน้อยๆก็น่ารักดี เอาลงน้ำแล้วนั่นโอ้ยบ่แม่นนั่นนั่นลูกเขา ลูกเขาตัวฝึกเป็นดำๆน่ะ เอาลงกลับไปน้ำกันไปไป ลอยน้ำอาบน้ำ ลงคลองอาบน้ำเนาะ ไปลงคลองอาบน้ำแล้วพี่น้องเพิ่น พากันนั่นอาบน้ำเย็นสบายเลยเนาะลอยไปตามคลองน้ำอู้จะไปขึ้นตรงไหนด้วยนี่ ลงตัวน้อยๆก็ลอยน้ำเก่งพี่น้องดูนะน้อยๆนะ ตัวเผือกก็ตัวดำๆลอยน้ำตามแม่ไปละตามฝูงไปละ นู่นเลยไปขึ้นทางนามันเด้พี่น้องไปขึ้นทางนา <laughs> วิธี อันชาวบ้านก็อย่างนี้เลยพี่น้องเช้ามาก็ปล่อยวัวปล่อยควายออกมาหาอยู่หากินตามธรรมชาติก็มีคลองน้ำเนาะมีคลองน้ำให้เขาลงยามค่ำเขาก็กลับบ้านเองโดยอัตโนมัติเด้พี่น้องจ๋าเขาก็จำบ้านได้เนาะ <laughs> เป็นอะไรที่ วิถีชาวบ้านที่บรรยากาศแบบ เรียบง่ายเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศเรียบง่ายก็จะได้ ภาพ สวยๆงามๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ชม หายากเนาะเพื่อนๆเนาะคนในเมืองเขาก็จะบ่รู้ว่าวิถีชาวบ้านแบบไหนเนาะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันนี่แหละพี่น้องจ๋า ชาวบ้านวิถีชาวบ้านเรา จะลำบากก็แค่ช่วงที่วัน ดำนาเนาะพี่น้องเนาะจะหาที่เลี้ยงยากเขาก็จะ ตัดหญ้าตัดหญ้าเกี่ยวหญ้าให้กินเนาะตามคันนา ไปแล้วพี่น้องไปไกลแล้วไปจ้า